วัตถุดิบเนี่ยมันอยู่ในน้ำพี่
ครับผม
ซึ่งมันแอบซ่อนอยู่ในตมนั่นไงผมเจอแล้วพี่
ไหนครับงูเหรอ
ใช่ เหยียบอยู่พี่เดี๋ยวผมลงไปเก็บแป๊บนึงครับ
โอ้โห
หายอ่ะ
พี่โน่ จะไม่ขึ้นมาแล้วหรอ คือถ้าไม่ขึ้นนี่เข้าฝั่งมาแล้วมาแล้วเห็นไหมเขียวมาเลยเนี่ย
อันนี้ลอยแล้วลอย
โอ้โห
อืดแล้ว
เอ้าพี่สวัสดีครับขออนุญาตนะครับพี่
ไม่รู้จักกันครับ
เอ้า
เก็บมาสักพักนึงแล้วนะ
เก็บมาหลายอันแล้วนะ ด้วย
แต่อันนี้เราได้ยังครับ
แกพี่
พี่โน่อย่างนี้ได้ยัง
พี่ครับ
วิอันนี้ละเอียดแล้วนะเนี่ย
ใช่แล้วพี่นี่ครับพี่
นอนเลยเอาแล้วเอาแล้วพับเพียบเลยนี่รายการคุณพระช่วยปะเนี่ย แต่อันนี้เราได้ยังครับ
แกพี่
อัพขอยืมมีดหน่อย ได้ยังนะ
ฮะ
ได้ยัง
พอดีแล้ว